สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศรัณย์พร สินรัชดากร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 เลขที่33 วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องประวัติกีฬาบาสเกตบอล กีฬาบาสเกตบอลเป็นกีฬาประจำชาติอเมริกัน ถูกคิดค้น ขึ้นเพื่อต้องการช่วยเหลือบรรดาสมาชิก YMCA ได้เล่นกีฬาในฤดูหนาว เนื่องจากในช่วงฤดูหนาวสภาพพื้นภูมิประเทศโดยทั่วๆไปถูกหิมะปกคลุม อันเป็นอุปสรรคในการเล่นกีฬากลางแจ้ง คณะกรรมการสมาคม YMCA ได้พยายามหาหนทางแก้ไขให้บรรดาสมาชิกทั้งหลายได้เล่นกีฬาในช่วงฤดูหนาว โดยไม่บังเกิดความเบื่อหน่าย ในปีค.ศ. 1891 ดร.เจมส์ ครูสอนพลศึกษา ของ The International YMCA Training School อยู่ที่เมืองสปริงฟิลด์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้คิดค้นการเล่นกีฬาในร่ม ที่เหมาะสมที่จะใช้เล่นในช่วงฤดูหนาว ดร.เจมส์ได้พยายามคิดค้นดัดแปลงการเล่นกีฬาอเมริกันฟุตบอลและเบสบอลเข้าด้วยกันและให้มีการเล่นเป็นทีม เบื้องต้นของการเล่นบาสเกตบอล ดร.เจมส์จึงได้วางแผนกติกาการเล่นบาสเกตบอลไว้เป็นหลักใหญ่ๆ 4 ข้อด้วยกัน คือ 1. ผู้เล่นที่ครอบครองลูกบอลอยู่นั้น จะต้องหยุดอยู่กับที่ห้ามเคลื่อนที่ไปไหน ประตูจะต้องอยู่เหนือศีรษะของผู้เล่นและอยู่ขนานกับพื้น 2. ผู้เล่นสามารถครอบครองบอลไว้นานเท่าใดก็ได้ โดยคู่ต่อสู้ไม่อาจเข้าไปถูกต้องตัวผู้เล่นที่ครอบครองบอลได้ 3. ห้ามเล่นที่รุนแรงต่างๆโดยเด็ดขาด ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะต้องไม่กระทบกระแทกกัน ดร.เจมส์ได้ทดลองการเล่นหลายครั้งหลายหน และพัฒนาการเล่นเรื่อยมา จนกระทั่งเขาได้เขียนกติกาการเล่นไว้เป็นจำนวน 13 ข้อด้วยกัน กติกาบาสเกตบอล 13 ข้อของดร.เจมส์มีดังนี้ 1. ผู้เล่นห้ามถือลูกบอลแล้ววิ่ง 2. ผู้เล่นจะส่งบอลไปทางทิศใดก็ได้ โดยใช้มือเดียวหรือสองมือก็ได้ 3. ผู้เล่นจะเลี้ยงบอลไปทางทิศใดก็ได้ โดยใช้มือเดียวหรือสองมือก็ได้ 4. ผู้เล่นต้องใช้มือทั้งสองเข้าครอบครองบอล ห้ามใช้ร่างกายส่วนใดครอบครองบอล 5. การเล่นจะใช้ไหล่กระแทกหรือใช้มือดึง ผลัก ตี หรือทำการใดๆให้ฝ่ายตรงข้ามล้มลงไม่ได้ ถ้าผู้เล่นฝ่าฝืนถือเป็นการฟาวล์หนึ่งครั้ง ถ้าฟาวล์สองครั้งหมดสิทธิ์เล่นจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะทำประตูกันได้ จึงจะกลับมาเล่นได้อีก ถ้าเกิดการบาดเจ็บระหว่างการแข่งขันจะไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น 6. ห้ามใช้ขาหรือเท้าแตะลูกถือเป็นการฟาวล์หนึ่งครั้ง 7. ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำฟาวล์ติดต่อกันสามครั้ง ให้ฝ่าย ขอโทษค่ะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ประตู 8 ประตูที่ทำได้หรือนับว่าได้ประตูนั้น ต้องเป็นการโยนบอลให้ลงตะกร้า ฝ่ายป้องกันจะไปยุ่งเกี่ยวกับประตูไม่ได้เด็ดขาด 9 เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำลูกบอลออกนอกสนาม ให้อีกฝ่ายหนึ่งส่งลูกเข้ามาในขอบสนามภายใน 5 วินาที ถ้าเกิน 5 วินาทีให้เปลี่ยนส่ง และถ้าผู้เล่นฝ่ายใดพยายามถ่วงเวลาอยู่เสมอให้ปรับเป็นฟาวล์ 10 ผู้เล่นมีหน้าที่ ขอโทษค่ะ ผู้ตัดสินมีหน้าที่ตัดสินว่าผู้เล่นคนใดฟาวล์และลงโทษให้ผู้เล่นหมดสิทธิ์ 11 ผู้ตัดสินมีหน้าที่ตัดสินว่าลูกใดออกนอกสนาม และฝ่ายใดเป็นฝ่ายส่งลูกเข้าเล่น และจะทำหน้าที่เป็นผู้รักษาเวลาบันทึกจำนวนประตูที่ทำได้ และทำหน้าที่ทั่วไปตามวิสัยของผู้ตัดสิน 12 การเล่นแบ่งออกเป็นสองครึ่ง ครึ่งละ 20 นาที 13 ฝ่ายที่ทำประตูได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะ ในกรณีคะแนนเท่ากันให้เวลาต่อให้ ขอโทษค่ะ ให้ต่อเวลาออกไป และถ้าฝ่ายใดทำประตูได้ก่อนถือว่าเป็นฝ่ายชนะ ประวัติบาสเกตบอลในประเทศไทย กีฬาบาสเกตบอลแพร่หลายเข้ามาในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในสมัยใดปีใดนั้น มิได้มีหลักฐานที่จะปรากฏยืนยันแน่ชัดได้ ทราบแต่เพียงว่าในปี พ.ศ. 2477 นายนพคุณ อาจารย์สอนภาษาจีนที่โรงเรียนมัธยมวัดบพิตรพิมุข ได้ช่วยเหลือกรมพลศึกษาจัดแปลกติกาการเล่นบาสเกตบอลขึ้น ต่อมาในปี พ.ศ. 2478 กระทรวงธรรมการได้จัดการอบรมครูจังหวัดต่างๆ และได้รับความช่วยเหลือจาก พ.ต.อ.หลวงชาตการโกศล มาเป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการเล่นบาสเกตบอลแก่บรรดาครูที่เข้ารับการอบรม ต่อมาก็เป็นผลทำให้กีฬาบาสเกตบอลแพร่หลายไปทั่วประเทศไทย ในปี พ.ศ. 2496 สมาคมบาสเกตบอลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยได้ถูกจัดตั้งขึ้นตามแบบอันถูกต้อง โดยจดทะเบียนที่สภาวัฒนธรรมแห่งชาติ และได้กลายมาเป็นสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยในปีเดียวกันนั้นเอง และในวันที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2496 สมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของสมาคมบาสเกตบอลระหว่างประเทศ กติกาหมวดที่ 1 การแข่งขัน การแข่งขันบาสเกตบอล บาสเกตบอลเป็นการเล่นโดยทีมสองทีม แต่ละทีมมีผู้เล่น 5 คน จุดมุ่งหมายของแต่ละทีมคือการทำคะแนนด้านห่วงตาข่ายของฝั่งตรงข้าม และขณะเดียวกันป้องกันฝ่ายตรงข้ามไม่ให้ทำคะแนนด้านห่วงตาข่ายของตนเอง การแข่งขันถูกควบคุมโดยผู้ตัดสิน เจ้าหน้าที่โต๊ะ และผู้ควบคุมการแข่งขัน ห่วงตาข่ายฝ่ายตรงข้าม และห่วงตาข่ายทีมตัวเอง ห่วงตาข่ายที่ทีมนั้นรุกไปทำคะแนนคือห่วงตาข่ายฝ่ายตรงข้าม และห่วงตาข่ายที่ทีมนั้นป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามทำคะแนนคือห่วงตาข่ายของทีมตนเอง ผู้ชนะการแข่งขัน ทีมที่มีคะแนนมากกว่าเมื่อสิ้นสุดเวลาการแข่งขันจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน สนามและอุปกรณ์ สนามแข่งขันต้องเป็นพื้นเรียบ แข็ง ไม่มีสิ่งกีดขวาง โดยมีขนาดยาว 25 เมตร กว้าง 15 เมตร ซึ่งวัดจากขอบในของเส้นขอบสนาม แดนหลัง แดนหลังของทีมประกอบด้วยตาข่ายของทีมตนเอง ส่วนกระดานหลังที่ยื่นเข้ามาในสนามแข่งขัน และส่วนของสนามแข่งขันที่กำหนดโดยเส้นหลังที่อยู่ด้านหลังห่วงตาข่ายของทีมตนเอง เส้นข้างและเส้นกลาง แดนหน้าของทีมประกอบด้วยห่วงตาข่ายของฝ่ายตรงข้าม ส่วนของกระดานหลังที่ยื่นเข้ามาในสนามแข่งขัน และส่วนของสนามแข่งขันที่กำหนดโดยเส้นหลังที่อยู่ด้านหลังของห่วงตาข่ายของฝ่ายตรงข้าม เส้นข้างและขอบในของเส้นกลางใกล้ห่วงตาข่ายของฝ่ายตรงข้ามเส้น เส้นทุกเส้นจะต้องตีด้วยสีเดียวกันเป็นสีขาวหรือสีอื่นที่ตัดกันกับสีของสนามกว้าง 5 เซนติเมตร สามารถมองเห็นได้ชัดเจน สนามแข่งขันจะกำหนดด้วยเส้นขอบสนาม ประกอบด้วยเส้นหลังและเส้นข้าง เส้นดังกล่าวไม่ใช่ส่วนของสนามแข่งขัน สิ่งกีดขวางใดๆ รวมทั้งที่นั่งของทีมที่ประกอบด้วยหัวหน้าผู้ฝึกสอน ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของคนที่หนึ่ง ผู้เล่นสำรอง ผู้เล่นที่ฟาวล์ครบ 5 ครั้ง ผู้ติดตามทีมต้องอยู่ห่างจากสนามแข่งขันอย่างน้อย 2 เมตร เส้นกลางจะต้องตีเส้นขนานกับเส้นหลังจากจุดกึ่งกลางของเส้นข้าง เส้นกลางจะต้องต่อยื่นออกไปจากเส้นข้าง 15 เซนติเมตร ทั้งสองด้านเส้นกลางเป็นส่วนหนึ่งของแดนหลัง วงกลมกลางจะต้องตีเส้นวงกลมที่กึ่งกลางสนามแข่งขัน และมีรัศมี 1.80 เมตร โดยวัดถึงขอบนอกของเส้นรอบวง เส้นโยนโทษจะต้องตีเส้นขนานกับเส้นหลังของแต่ละข้าง เส้นโยนโทษจะต้องตีเส้นขนานกับเส้นหลังของแต่ละข้าง โดยจะต้องมีขอบนอกไกลสุดห่างจากขอบในของเส้นหลัง 5.80 เมตร และมีความยาว 3.60 เมตร จุดกึ่งกลางของเส้นโยนโทษจะต้องอยู่บนเส้นสมมุติที่ลากต่อเชื่อมกันจากจุดกึ่งกลางของเส้นหลังทั้งสองข้าง เขตกำหนดเวลาจะต้องตีเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่ในสนามแข่งขันที่กำหนดโดยเส้นหลัง เส้นที่ยื่นต่อของเส้นโยนโทษ และเส้นที่ลากออกมาจากเส้นหลัง โดยมีขอบนอกห่างจากจุดกึ่งกลางของเส้นหลัง 2.45 เมตร และจุดสิ้นสุดที่ขอบนอกของเส้นที่ยื่นต่อของเส้นโยนโทษ เส้นต่างๆ เหล่านี้ยกเว้นเส้นหลัง ถือเป็นส่วนหนึ่งของเขตกำหนดเวลา ช่องยืนแย่งบอลการโยนโทษตามแนวเขตกำหนดเวลา สงวนไว้เพื่อให้ผู้เล่นยืนในระหว่างการโยนโทษ ให้ทำช่องยืนดังกล่าว เขตยิงประตูสามคะแนนของทีม คือพื้นที่ทั้งหมดของสนามแข่งขัน ยกเว้นพื้นที่ใกล้ห่วงตาข่ายของฝ่ายตรงข้าม โดยมีเขตกำหนดและรวมถึงสิ่งต่อไปนี้ เส้นขนานสองเส้นที่ต่อยื่นตั้งฉากออกจากเส้นหลัง โดยมีขอบนอกห่างจากขอบในเส้นข้าง 0.90 เมตร เส้นโค้งที่มีรัศมี 6.75 เมตร วัดจากจุดกึ่งกลางห่วงตาข่ายที่ดิ่งลงมาบนพื้นสนาม โดยวัดถึงขอบนอกของเส้นจุดกึ่งกลางห่วงตาข่ายบนพื้นสนามถึงขอบในของจุดกึ่งกลางของเส้นหลังมีระยะ 1.575 เมตร เส้นโค้งต้องเชื่อมต่อกับเส้นขนานทั้งสองเส้น เส้นสามคะแนนไม่ใช่ส่วนของเขตยิงประตูเพื่อทำสามคะแนน เขตที่นั่งของทีมจะต้องกำหนดไว้นอกสนามแข่งขันด้วยเส้นสองเส้น ในเขตที่นั่งของทีมจะต้องจัดที่นั่งจำนวน 16 ที่นั่งสำหรับบุคคลที่เกี่ยวข้องในทีม ซึ่งประกอบด้วย หัวหน้าผู้ฝึกสอน ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนคนที่หนึ่ง ผู้เล่นสำรอง ผู้เล่นที่ฟาวล์ครบ 5 ครั้ง และผู้ติดตามทีมบุคคลอื่น จะต้องอยู่หลังเขตที่นั่งของทีมและห่างออกไปอย่างน้อย 2 เมตร เส้นส่งบอลเข้าเล่นจะต้องตีเส้นสองเส้นยาว 0.15 เมตร ที่เส้นข้างนอกสนามแข่งขันด้านตรงข้ามโต๊ะผู้บันทึกคะแนน โดยวัดจากขอบนอกของเส้นเหล่านี้ถึงขอบในของเส้นหลังที่ใกล้ที่สุด 8.325 เมตร เขตพื้นที่ครึ่งวงกลมปลอดการฟาวล์ชน จะต้องตีเส้นครึ่งวงกลมปลอดการฟาวล์ชนในสนามแข่งขัน ตามที่กำหนดดังนี้ ครึ่งวงกลมที่มีรัศมี 1.25 เมตร วัดจากจุดกึ่งกลางห่วงตาข่ายที่ดิ่งลงมาบนพื้นสนามถึงขอบในขอบครึ่งวงกลม เส้นครึ่งวงกลมเชื่อมต่อกับเส้นขนานสองเส้นที่ตั้งฉากกับเส้นหลัง วัดจากขอบในถึงจุดกึ่งกลางห่วงตาข่ายที่ดิ่งลงมาบนพื้นสนาม 1.25 เมตร มีความยาว 0.375 เมตร และสิ้นสุดที่ระยะห่าง 1.20 เมตร จากขอบในของเส้นหลัง เขตพื้นที่ครึ่งวงกลมปลอดการฟาวล์ชน ครอบคลุมทั้งหมดด้วยเส้นสมมุติที่เชื่อมต่อกับปลายสุดของเส้นขนานที่ลากตรงลงมาด้านล่างจากขอบในของกระดานหลัง เส้นเขตพื้นที่ครึ่งวงกลมปลอดการฟาวล์ชนเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ครึ่งวงกลมปลอดการฟาวล์ชน อุปกรณ์การแข่งขัน อุปกรณ์การแข่งขันที่ต้องจัดเตรียมมีดังนี้ 1. ชุดอุปกรณ์กระดานหลัง ประกอบด้วย กระดานหลัง ชุดห่วงตาข่าย โครงสร้างเครื่องยืดกระดานหลังรวมถึงนวมหุ้ม ลูกบาสเกตบอล นาฬิกาแข่งขัน ป้ายคะแนน นาฬิกายิงประตู นาฬิกาจับเวลา หรืออุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับจับเวลานอก ที่ไม่ใช่นาฬิกาแข่งขัน อุปกรณ์ให้สัญญาณเสียงสองชุดที่เสียงดังและแตกต่างกันอย่างชัดเจน อุปกรณ์แต่ละชุดเพื่อสำหรับผู้ควบคุม นาฬิกาการยิงประตู ผู้จับเวลา ใบบันทึกคะแนน ป้ายแสดงจำนวนการฟาวล์ของผู้เล่น ป้ายแสดงจำนวนการฟาวล์ของทีม ลูกศรแสดงการสลับการครอบครองบอล พื้นสนามแข่งขัน สนามแข่งขัน แสงสว่างที่พอเหมาะ สิ่งที่อนุญาตให้ใช้ อุปกรณ์ป้องกันไหล่ แขนท่อนบน ขาท่อนบน ขาท่อนล่าง ที่ทำด้วยวัสดุที่ห่อหุ้มอย่างดี ปลอกแขนกระชับกล้ามเนื้อ ที่รัดกล้ามเนื้อขา อุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บที่ศีรษะต้องไม่มีส่วนปิดบังใบหน้าทั้งหมด หรือบางส่วน เช่น ตา จมูก ปาก เป็นต้น ต้องไม่เป็นอันตรายต่อผู้สวมใส่หรือผู้เล่นอื่น เครื่องป้องกันการบาดเจ็บที่ศีรษะ ต้องไม่มีส่วนประกอบอื่นๆ รอบใบหน้าหรือคอ ต้องไม่มีส่วนที่ปูดออกมา ที่รัดหัวเข่าที่มีสิ่งห่อหุ้ม อุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บที่จมูก แม้จะทำด้วยวัสดุแข็ง อุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บที่ปาก ชนิดโปร่งใส ไม่มีสี แว่นตา หากไม่ทำให้เกิดอันตรายกับผู้อื่น ที่รัดข้อมือและที่คาดศีรษะมีขนาดกว้างไม่เกิน 10 เซนติเมตร ทำด้วยผ้ายืด ผ้าเทปยืดกล้ามเนื้อแขน ไหล่ ขา ที่รัดข้อเท้า ผู้เล่นทุกคนในทีมที่สวมใส่ที่รัดกล้ามเนื้อแขน และที่รัดกล้ามเนื้อขา ที่ครอบศีรษะ ที่รัดข้อมือ ที่คาดศีรษะ และผ้าเทปยึดกล้ามเนื้อต้องมีสีเดียวกัน ขอบคุณค่ะ